ครับโจทย์ข้อนี้นะครับ เครื่องบิน F-16 จำนวน 30 ลำ ยิงรถถังฝ่ายข้าศึก 30 คัน ใช้เวลา 30 นาที ถ้าต้องการยิงรถถังฝ่ายข้าศึกจำนวน 15 คัน ภายในเวลา 15 นาที จะต้องใช้เครื่องบิน F-16 จำนวนเท่าไหร่ Choice นะครับ ก็จะมี 15 ลำ 20 ลำ 30 ลำ 35 ลำ และ 40 ลำ ข้อนี้นะครับ ทำอย่างไร ข้อนี้ทำอย่างไร ข้อนี้ น่าจะใช้เรื่องอะไรครับ เกี่ยวกับการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ถูกต้องไหมครับ แต่ โจทย์เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยมี 30 ยิงไป 30 ใช้เวลา 30 เขาถามว่าต้องมีเท่าไหร่ถึงจะยิง 15 ได้ภายในเวลา 15อ่านโจทย์แล้ว ได้วิธีคิดหรือยังครับ เดี๋ยวจะลองให้เวลาในการคิดแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับโจทย์ข้อนี้ ข้อนี้ใช้วิธี เทียบไปเรื่อยๆก็จะได้คำตอบนะครับ แต่สำหรับคนใครบางคนที่คิดแบบผิวเผินก็คือ นี่30 30 30เขาต้องการ15 15น่าจะตอบ15เลยหรือเปล่า สำหรับคนที่ตอบ15นะครับก็ให้ลองดู วิธีคิดใหม่ นะครับว่าต้องคิดยังไง คือโจทย์ข้อนี้เนี่ย จะต้องเทียบ ค่อยๆเทียบไปเรื่อยๆเทียบจาก30กลายมันเป็น1แล้วจึงเทียบย้อนกลับไป ก็คือ ที่เขาบอกตอนแรกอันแรกเลยที่เขาบอกจากโจทย์ เขาบอกว่า F16 30 ลำ ยิงรถถัง 30 คัน ใช้เวลา 30 นาที 16 F16 30 ลำ ยิงรถถัง 30 คัน ใช้เวลา 30 นาที เพราะฉะนั้นวิธีทำคือให้เราเทียบกลับไปว่า ถ้าเรามีแค่ลำเดียวล่ะ ถ้าเรามีแค่ลำเดียว แล้วยิง รถถัง 30 คันเท่าเดิม จะใช้เวลาเท่าไหร่ จะใช้เวลาเท่าไหร่ ใช้มากขึ้นหรือน้อยลงครับ ข้อนี้ มีตั้ง 30 ลำช่วยกันยิง ใช้เวลา 30 แต่นี่ลดเหลือ 1 ลำ ยิงเท่าเดิม เพราะฉะนั้นจะต้องใช้เวลา ทวีมากขึ้นถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นจะต้องใช้เวลา 30 คูณกับ 30 ที่เราลดลงไป ก็จะเท่ากับ 900 นาที คือถ้าเราใช้แค่ลำเดียวเนี่ย ยิงรถถัง 30 คัน ใช้เวลา 900 นาที เทียบต่อ เขาบอกว่า จะต้องการยิง 15 คัน เพราะฉะนั้นเราก็เทียบเลย ถ้าเรามีแค่ 1 ลำล่ะ ยิงรถ ถัง 15 คัน ใช้เวลาเท่าไหร่ 1 ลำ 30 คัน ใช้ 900 นาที 1 ลำ ยิง 15 คัน คิดตามเป็นความเป็นจริงนะครับ คือ ยิงรถถังจำนวนมาก ก็ใช้เวลามาก น้อยก็ใช้เวลาน้อยลงในอัตราส่วนที่เท่ากัน คืออันนี้ลดลงมา 2 เท่า เพราะฉะนั้นเวลาก็จะต้องลดลงมา 2 เท่าด้วยเช่นกัน ก็คือ 900 คูณกับ 15 หาร 30 ชึบชึบคือลดลงมา 2 เท่า เพราะฉะนั้นเท่ากับ 450 นาที ทีนี้ให้เราเทียบกลับไปใหม่ว่า ถ้าเราต้องการ ยิง 15 คันนี่แหละ แต่ต้องการแค่ 15 นาที จะต้องใช้รถถังกี่ลำ ต้องใช้กี่ลำ ต้องใช้กี่ลำเอ่ยจากโจทย์ข้อนี้ เขาบอกว่าต้องการยิง 15 คันแหละ และต้องการใช้เวลา เพียง 15 นาทีเท่านั้น ใช้เวลาน้อยลง ถูกไหมครับ จาก 450 นะเหลือแค่ 15 นาที เพราะฉะนั้นต้องใช้รถถังมากขึ้น ถูกไหมครับ จากเดิม 1 ลำเนี่ยไม่พอแล้ว ไม่ทัน ต้องการให้เวลาเหลือแค่ 15 นาที เพราะฉะนั้น จะต้องใช้รถถังทั้งหมด 1 ลำคูณกับ 450 หาร 15 15ตัด45เหลือ3เพราะฉะนั้นต้องใช้ทั้งหมด30ลำถูกต้องไหมครับ คือวิธีคิดเนี่ยเวลาเพิ่มลดเนี่ยมันใช้เป็นอัตราส่วนอยู่แล้วแต่จะเพิ่มหรือลดให้เราคิดตามหลักความเป็นจริง ว่าถ้าใช้เวลาน้อยลง เพราะฉะนั้น จะต้องใช้ รถถังจะต้องใช้เครื่องบินเพื่อไปกำจัดรถถังเนี่ยมากขึ้น แต่ถ้าเราต้องการกำจัดรถถังให้มันน้อยลง เวลาที่ใช้ก็ต้องน้อยลง ถูกต้องไหมครับ อันนี้เมื่อเราคิดกลับไปแล้วจะได้ว่ามันได้รถถังทั้งหมด30ลำซึ่ง ไม่ใช่15ลำ ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นคำตอบจริงๆแล้วคือ30ลำ ที่คำตอบจริงๆที่ได้จากการคำนวณเนี่ยคือ30ลำซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องสำหรับข้อนี้ ทีนี้มาทบทวนอีกหนึ่งรอบ ข้อนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับบัญญัติไตรยางศ์ซึ่ง มันมีทั้งแบบเพิ่มขึ้นและแบบลดลง ถูกต้องไหมครับบัญญัติไตรยางศ์ปกติที่เราเรียนตอนเด็กๆนี่ก็คือสมมติมีเงิน สมมติหนังสือ1เล่มราคา5บาท หนังสือ10เล่มก็จะราคา50บาทอันนี้คือแบบเพิ่มขึ้นแต่อันนี้มันมีแบบลดลงด้วย คือคิดในทางกลับกัน อย่างอันนี้ลดลงเหลือ1ลำ ใช้เวลาก็ต้องมากขึ้นไม่ใช่ใช้เวลาน้อยลงถูกต้องไหมครับ อย่างถ้าสมมติ หนังสือ10เล่ม ราคา50หนังสือ1เล่มราคาเหลือแค่5แต่อันนี้30ลำใช้เวลา30นาที พอลดลงมาเหลือ1ลำเนี่ยมันต้องยิ่งทำงานลำเยอะมากขึ้นให้เราคิดตามหลักความเป็นจริงว่า เราเครื่องบินเราลดลงเหลือแค่ลำเดียวเนี่ย เพราะฉะนั้นเราต้องใช้เวลากำจัดมากขึ้นถูกต้องไหมครับ ก็คิดเป็นอัตราส่วนได้เป็น30เท่าของเดิม ถูกต้องไหมครับก็เป็น900นาที ในลักษณะเดียวกันพอยิงรถถังน้อยลงเหลือแค่15คัน น้อยลงไป2เท่าเวลาที่ใช้ก็น้อยลงไป2เท่าด้วยเช่นกัน คือเหลือ450นาที และจากนั้น เราต้องการให้เหลือเวลาแค่15นาทีต้องใช้แค่15นาทีเพื่อยิงรถถัง15ลำ จะต้องใช้เครื่องบินทั้งหมด มากขึ้น เป็น30ลำ เพื่อที่ให้มันพอดีกับ15นาทีเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับก็จะตอบ30ครับ